สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในเรื่องของประโยชน์ของสัตว์นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้นะคะ คุณครูขอทบทวนเนื้อหาของเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งนักเรียนก็ได้ดูคลิปวิดีโอของคุณครูไปแล้ว ก็คือประโยชน์ของพืชใช่ไหมคะ เราจะมาทบทวนนะคะว่าพืชมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ข้อที่1เลยนะคะก็คือใช้เป็นอาหารนะคะ ข้อที่2ก็คือใช้เป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ข้อที่3ก็คือใช้เป็นยารักษาโรคนะคะ และข้อสุดท้ายก็คือใช้ทำเป็นเครื่องนุ่งห่มนะคะคำว่าเครื่องนุ่งห่มก็คือเสื้อผ้านั่นเองนะคะ แล้วอีกหนึ่งข้อที่สำคัญนะคะก็คือพืชให้แก๊สออกซิเจนกับเรานะคะ ซึ่งเรานำแก๊สออกซิเจนมาใช้ในการหายใจในการดำรงชีวิตนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียน ในเรื่องของประโยชน์ของสัตว์วันนี้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยค่ะ มาดูประโยชน์ของสัตว์ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือใช้เป็นอาหารนะคะ มีอะไรบ้าง มีสัตว์อะไรบ้างที่เราใช้เป็นอาหารคะ ภาพแรกก็คือไก่นะคะ เราสามารถรับประทานเนื้อไก่ได้และเนื้อไข่ได้นะคะ ซึ่งเนื้อไก่ไข่จะมีโปรตีนนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะเด็กๆ ต่อมาสัตว์ชนิดที่2ก็คือหมูนั่นเองค่ะ เราสามารถรับประทานเนื้อหมูให้โปรตีนกับร่างกายเราได้นะคะ ต่อมาสัตว์ชนิดที่3ก็คือปลานะคะ เราสามารถรับประทานเนื้อปลาทุกชนิดได้นะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราเป็นโปรตีนที่สามารถย่อยได้ง่ายนะคะเด็กๆมาดูข้อที่2นะคะ ก็คือเลี้ยงไว้เพื่อเป็นเพื่อนเล่นของมนุษย์ มีสัตว์อะไรบ้างที่เลี้ยงไว้เพื่อเป็นเพื่อนเล่นของมนุษย์คะ แมว ใครเลี้ยงแมวบ้างคะที่บ้าน บางคนก็ไม่เลี้ยงนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ต่อมาก็คือกระต่ายนะคะ ส่วนน้อยนะคะ ที่จะเลี้ยงกระต่ายไว้เป็นเพื่อนเล่นนะคะ ต่อมาก็คือสุนัขนั่นเองนะคะ มาดูประโยชน์ข้อที่3กันค่ะ ก็คือเลี้ยงไว้ใช้งานนะคะ ได้แก่สัตว์อะไรบ้าง ช้างนะคะ ช้างเขาจะมีขนาดตัวที่ใหญ่และมีน้ำหนักเยอะนะคะ คนสมัยก่อนก็ยังไม่มีรถนะคะ เขาก็เลี้ยงสัตว์ก็คือเลี้ยงช้างไว้ใช้แรงงานนะคะ ทำไมเขาถึงสามารถที่จะใช้แรงงานได้เยอะก็เพราะว่าเขามีน้ำหนักตัวมีขนาดตัวที่ใหญ่นะคะ เขาจึงสามารถที่จะลากของหนักๆได้นะคะต่อมาก็คือควายนะคะ ถ้าเป็นภาษาสุภาพเราจะเรียกว่า กระบือนั่นเองนะคะ นักเรียนดูนะคะว่าชาวนาสมัยก่อนจะเลี้ยงควายไว้ไถนา ดูวิธีการนะคะว่าเขาทำยังไง ดูจากรูปภาพจะมีอุปกรณ์เสริมนะคะ เอาวางไว้บนหลังควายนะคะ ก็คือใช้ในการไถนานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ สัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้งานก็คือม้านะคะ ม้าก็คือเอาไว้เป็นพาหนะในการเดินทาง สามารถใช้ในการเดินทางได้นะคะ และต่อมาก็คือลิงนะคะ ชาวสวนจะเลี้ยงลิงเอาไว้เก็บผลไม้ที่อยู่สูงๆ อย่างเช่นมะพร้าวนะคะ ซึ่งจะให้คนขึ้นไปเก็บคงจะเป็นไปได้ยากหรือว่าลำบากนะคะ เขาจึงเลี้ยงลิงนะคะ เอาไว้เก็บมะพร้าว เก็บผลไม้ที่อยู่สูงๆ เพราะลิงเขาเป็นสัตว์ที่มีความเชี่ยวชาญ หรือว่าชำนาญในการเก็บผลไม้ที่อยู่สูงๆในการปีนต้นไม้นะคะ ต่อมาข้อที่ 4 ค่ะ ก็คือเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามนะคะ ก็คือปลา ปลาอะไรคะนักเรียน ปลาชนิดนี้เขามีชื่อว่าปลาทองนะคะ แล้วก็ปลาหางนกยูงถูกต้องค่ะ นอกจากจะเลี้ยงไว้ความสวยงามแล้วนะคะ ปลาหางนกยูงยังสามารถกำจัดลูกน้ำ ซึ่งก็คือเป็นลูกของยุงนะคะ สามารถกำจัดลูกน้ำได้ไม่ให้เขาแพร่พันธุ์นะคะ ประโยชน์ข้อต่อมานะคะ ก็คือเลี้ยงไว้เพื่อนำขนมาทำของใช้ หรือว่าเครื่องนุ่งห่มนะคะ ได้แก่อะไรคะ แกะนะคะ แกะเขาจะมีขนที่หนานะคะ เขาก็จะเลี้ยงไว้เพื่อที่จะเก็บขนของเขา ตัดขนเขาออกมา แล้วนำไปแปรรูปนะคะ ทำเป็นเสื้อกันหนาวหรือเสื้อขนแกะนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ก็คือตัวอะไรคะเด็กๆ ใช่ตัวหนอนไหมคะ ไม่ใช่นะคะ นี่ก็คือตัวไหมนะคะ เขาก็จะเลี้ยงไหมเพื่อที่จะเก็บใยของไหม เพื่อมาทอเป็นเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องนุ่งห่มนั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือไก่นะคะ เขานำส่วนไหนของไก่คะที่จะมาทำเป็นของใช้ นั่นก็คือขนไก่ค่ะ หรือเราเรียกว่าไม้ขนไก่นะคะ เราจะนำส่วนที่เป็นขนของไก่นะคะ มาประดิษฐ์เป็นไม้ขนไก่เอาไว้ปัดฝุ่นนะคะ ส่วนมากแล้วทุกบ้านก็จะมีนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะ ก็คือช่วยขยายพันธุ์และผสมพันธุ์พืชนะคะ อย่างเช่นผึ้งและก็ผีเสื้อใช่ไหมคะ คุณครูเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เด็กๆว่าผึ้งกับผีเสื้อสามารถช่วยผสมพันธุ์พืชโดยการไปดูดน้ำหวานนะคะ แล้วบนดอกไม้ก็จะมีเกสรใช่ไหมคะ เขาก็จะติดบนขาของผึ้งหรือว่าผีเสื้อ เวลาที่แมลง ไปดูดน้ำหวานนะคะจากดอกไม้อื่น เกสรที่ติดบนขาของเขาก็จะหล่นลงไปบนดอกไม้นั้นนะคะทำให้เกิดการผสมพันธุ์และก็จะกลายไปเป็นผลของพืชนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆคุณครูก็ไม่มีการบ้านนะคะวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับประโยชน์ของสัตว์นะคะเด็กๆสามารถไปทบทวนวิดีโอที่คุณครูส่งไปให้นะคะสามารถทบทวนได้นะคะแล้วเราอย่าลืมนะคะอย่าลืมรักษาทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นปลาน้ำพวกนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนในเรื่องของประโยชน์ของสัตว์เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะเด็กๆ